ท่านผู้ชมคะอีกหนึ่งจังหวัดนะคะที่ตอนนี้ผู้สื่อข่าวของเรานะคะก็ติดตามถึงสถานการณ์กันนะคะทางกกต.นครนายกค่ะเร่งแจกอุปกรณ์และหีบบัตรให้กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งเพื่อที่จะใช้จัดการเลือกตั้งในวันพรุ่งนี้นะคะโดยเฉพาะอำเภอเมืองนครนายกที่มีการเลือกตั้งถึง10เขตเลือกตั้งไปติดตามบรรยากาศกับคุณสิรินทิพย์ประทุมรายงานมาจากจังหวัดนครนายกค่ะ
ผู้ชมคะจังหวัดนครนายกจัดการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดรวมไปถึงสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดทั้งหมด 4 อำเภอด้วยกันนะคะโดยเฉพาะที่อำเภอเมืองนครนายกค่ะมีการจัดการเลือกตั้งทั้งหมด 10 เขตด้วยกันบรรยากาศในส่วนของการแจกหีบบัตรเลือกตั้งรวมไปถึงอุปกรณ์ที่ใช้ในการเลือกตั้งในวันพรุ่งนี้ถือว่าเรียบร้อยดีค่ะ ที่ว่าการอำเภอเมืองนครนายกจังหวัดนครนายกบรรยากาศการรับหีบบัตรและอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับการเลือกตั้งเป็นไปอย่างคึกคักค่ะโดยช่วงเช้าทางอำเภอได้มีการแบ่งเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งให้เข้ามารับบัตรถึง3รอบเนื่องจากอำเภอเมืองนครนายกมีเขตเลือกตั้งทั้งหมด10เขตรวม168หน่วยเลือกตั้งจึงต้องมีการแบ่งรอบถึง5รอบในการเข้ารับอุปกรณ์เพื่อนำไปเตรียมพร้อมสำหรับการจัดการเลือกตั้งในวันที่1กุมภาพันธ์หรือว่าในวันพรุ่งนี้โดยเจ้าหน้าที่ที่ควบคุมการแจกบัตรและอุปกรณ์นะคะก็ได้มีการกำชับให้เจ้าหน้าที่ประจำหน่วยที่เดินทางมารับอุปกรณ์ที่มีให้มีการตรวจเช็คอุปกรณ์ให้ครบถ้วนค่ะโดยเฉพาะบัตรเลือกตั้งที่จะต้องมีตาประทับทุกใบซึ่งการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครนายกและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดที่กำลังจะมีขึ้นในวันที่1กุมภาพันธ์นี้นะคะจังหวัดนครนายกก็จัดการเลือกตั้งประกอบไปด้วย4อำเภอค่ะก็คืออำเภอเมืองอำเภอบ้านนาอำเภอองครักษ์และอำเภอปากพลีนะคะส่วนจำนวนผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งมีมากถึง 206,168 คนด้วยกัน ทางด้านของนางสาวนภักชำนาญหล่อค่ะผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนครนายกเปิดเผยนะคะบอกว่าจังหวัดนครนายกมีความพร้อมในการจัดการเลือกตั้งอบจ.ในครั้งนี้ค่ะเนื่องจากมีการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทราบแล้วก็มีการตั้งเป้าว่าจะมีผู้มาใช้สิทธิ์ถึง 80% แม้ว่าจังหวัดนครนายกจะติดอันดับจังหวัดที่มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งน้อยก็ตามและในวันเลือกตั้งก็ตรงกับวันเสาร์ด้วยค่ะ
ทางเราก็มีความพร้อมนะคะในการที่จะจัดการเลือกตั้งในวันพรุ่งนี้นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยทางสำนักงานเนี่ยก็ได้มีการจัดอบรมกรรมการประจำหน่วยนะคะ เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับทางกรรมการประจำหน่วยในการ ไปออกไปใช้ออกไปปฏิบัติหน้าที่นะคะ ตอนนี้ไม่มี เรียบร้อยค่ะ เมื่อกี้ก็คุยกับทาง ปลัดอบจนะคะท่านปลัดอบจท่านก็บอกว่าเรียบร้อยดีไม่มีปัญหาอะไรค่ะ
ก็คือพร้อมสำหรับ
พร้อมเต็มที่ค่ะ ทางอบจก็พร้อมเต็มที่ค่ะ ก็คาดการไว้นะคะว่า น่าจะมีผู้ออกมาใช้สิทธิ์อยู่ที่ประมาณ 70% ซึ่งทางสำนักงานกกตนะคะกับทางอบจก็ได้มีการรณรงค์นะคะ เดินรณรงค์ เชิญชวนผู้ มีสิทธิ์ออกมาใช้สิทธิ์กันนะคะทางเราก็มีการประสานไปกับทาง โรงงานนะคะกรมอุตสาหกรรมก็ขอความร่วมมือนะคะว่าให้ ผู้ทำงานมีสิทธิ์ออกมาใช้สิทธิ์อะค่ะก็ ขอความร่วมมือไปแล้วนะคะก็น่าจะ
และนี่ก็คือบรรยากาศนะคะการเตรียมความพร้อมในการจัดการเลือกตั้งในวันพรุ่งนี้ส่วนในวันพรุ่งนี้เรายังคงเกาะติดสถานการณ์ในเรื่องของการมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งให้ท่านผู้ชมได้ทราบกันอยู่นะคะศิรินทิพย์ประทุมทีมข่าว NBT รายงานจากจังหวัดนครนายกค่ะ